ช้อนสอง อร่อยกว่าปลากดคังอีก งำ อันนี้ปลาอะไร
ชะโด
อ่าฝีมือใครลุงเลย
ลุงเจ้น
เจนให้เรามากิน เนี่ย ลวกจิ้มหน่อย เมนูที่สองปลาช่างเจนครับ ชะโดลวกจิ้ม นี่เนื้อใส่ปิ้ง น่ากินมากครับลวกจิ้มนี่เนื้อเด้งๆแน่นๆใสๆขอบคุณพี่เจนครับผมตกมาบ่อยๆนะ น่ากินมากครับเนื้อปลาชะโด อร่อยกว่าเทโพอะลวกอะ โจ๊ะจิ้มแซ่บๆเบียร์สามขวด
เปิดกล้อง อืม
ชะโดฝีมือลุงเจนครับ ช่างเจนเอนดูโร
เจ็บเตะเขาโทรศัพท์
ขอชิ้นใหญ่นะ เนื้อยังดีอ่ะ ใส่ปิ้ง นี่แค่นี้พอไม่ต้องนั่น อืม
ช่ำ
อืมโคตรเด้งอ่ะ ช้อนสอง อร่อยกว่าปลากดคังอีก คือน้ำลายมา
ทุกคน
เดี๋ยวกินวุ้นเส้นแล้ว นี่นี่น้ำจิ้มเจเมียดโคตรอร่อยอ่ะ
สุด
งำ ตกบ่อยๆนะลุงเจ้น กินได้ทุกวันนะผมอะ เพิ่มความหนึบความกรอบ อืมลงไป ตัดน้ำแพ็คคู่ ไม่พอไปเอาอีกบ้านโน้นมีอีกตวง อุ้ยชะโดชะโด
หืม
ขาวโบ๊ะ
สั่นเดี๋ยวเพิ่งอืม
สองสีอ่ะ
เนื้อยังเต้นอยู่เลยดูดิ
มือสั่นนะจะหิวจัด น้ำจิ้มเมียมั่ง
หมูมันสิ
สุดยอดเลย